The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจัดทุกวันพุธที่จะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับ OKR ซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่เนี่ยอยากจะทราบว่า OKR คืออะไรเนี่ยย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่ง ผมมีการทำซีรีส์ OKR ไว้ใน YouTube นะครับ เข้าไป search ดูได้นะครับ เป็น playlist OKR Weekly นะครับ แล้วก็เข้าไปใน Blockdit เนี่ยจะมีซีรีส์ของ podcast ชื่อ OKR Weekly ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังกันยาวๆเลยนะสัปดาห์นี้เนี่ยผมอยากจะมาตอบคำถามที่ถูกส่งมาจากหลากหลายแห่งนะครับเป็นคำถามที่สงสัยเกี่ยวข้องกับ OKR นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาไปบรรยายให้กับองค์กรนะ โดยเฉพาะองค์กรที่เขาใช้ OKR มาแล้วเนี่ย ก็มีหลากหลายองค์กรนะครับที่ได้เขียนคำถามมาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ วันก่อนได้มีโอกาสไปบรรยายให้กับ หนึ่ง องค์กรนะ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามก็แล้วกันนะครับ เผอิญไม่ได้ขออนุญาตท่านมา แต่ว่าผมเห็น list คำถาม ซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าตอบไม่ทันเลย เพราะว่าเวลามันหมดหมดซะก่อนนะ เลยเก็บ list คำถามที่ค้างอยู่เนี่ยเอามาตอบอีกครั้งหนึ่งนะ คือบางข้อจะตอบไปบ้างแล้วนะครับ บางข้ออาจจะยังไม่ไม่ได้มีโอกาสตอบ ก็ถือโอกาสว่าเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวไอ้พอดแคสต์ episode นี้ผมก็จะแชร์ไปที่องค์กรนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าวันนั้นก็เวลาหมดซะก่อนก็ไม่อยากให้ค้างคานะครับอ่ะเริ่มต้นเลยคำถามแรกคือ scoring ต่างจาก achieve อย่างไรนะครับคำว่า scoring เนี่ยคือถ้าถ้าท่านคุ้นเคยกับ OKR เนี่ยนะครับ ถ้าใช้ระบบของ Google เนี่ยเราจะมีสเกลศูนย์ถึงหนึ่งนะศูนย์ก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย ในขณะที่หนึ่งเนี่ยคือเราทำได้ตามเป้าหรือเกินเป้าหมายนะครับคราวนี้ไอ้ scoring เนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้วิเคราะห์ว่าใครจะได้โบนัส ใครจะทำงานเก่งกว่าใคร มันเป็นรูปแบบที่เราจะเอามา reflect reflect ก็แปลว่าเอามาสะท้อนคิดตอนท้ายนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันท้าทายมากพอหรือเปล่า อย่าง Google เนี่ยเขาบอกว่า sweet spot ก็คือสกอร์ที่ที่แสดงว่าการตั้งเป้าเราเนี่ยเหมาะสมเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด วงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับ นี่คือ OKR ประเภท aspirational นะ คือ OKR ที่เราต้องการตั้งให้มันยากนะ ถ้ามันยากจริงเนี่ยเราจะเราจะไม่ได้ทำถึงง่ายๆหรอกครับนะเพราะนั้นการทำได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเป้าเรายาก ผมพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้เนี่ยคนชอบไปตีความกันผิดๆนะครับว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นทำ OKR เนี่ยไม่ต้องทำให้เต็มร้อยนะ เดี๋ยวโดนด่า ทำให้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอดีกว่า ไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านทำได้เต็มร้อยทำเลยครับ แต่แต่ถ้าเกิดมันร้อยตลอดเวลา มันกำลังจะสื่อว่าไอ้เป้าที่ท่านตั้งเนี่ยกับความสามารถที่ท่านมีเนี่ยมันไม่เหมาะกันละ ท่านเก่งกว่านั้นนะพูดง่ายๆนะครับ ท่านไปตั้งเป้าที่มันง่ายเกินไป ตัวท่านเองจะไม่พัฒนา เท่านั้นเองครับ มันเป็นการ reflect ได้ว่าเออเราจะรู้ได้ไงว่าเราเก่งแค่ไหนเป้าตรงไหนเหมาะสมกับเรา ก็ง่ายๆ ถ้าท่านทำเต็มที่แล้วเต็มสเกลแล้ว ถ้าท่านทำได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เป้าแบบนี้กำลังพอลุ้นเนาะกำลังจะดึงศักยภาพเราออกมา แต่ถ้าเกิดทำทำสบายๆก็ได้ร้อยแล้วอย่างเงี้ยก็แปลว่าเป้านั้นนะไม่เหมาะกับฝีมือท่านนะท่านเก่งกว่านั้น คราวนี้กลับมาที่คำถาม คำว่า scoring กับ achieve มันจึงเป็นเรื่องเรื่องที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะ scoring ก็คือการเอามาเมื่อกี้ที่ผมพูดนะเอามานั่งคิดเอาเอามาสะท้อน ความสามารถของตัวเอง ส่วน achieve คือถ้าแปลเป็นเป็นภาษาไทยก็คือมันทำได้สำเร็จอะ นั้นสำเร็จของท่านอาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ท่านต้องการนั่นแหละนะครับนั่นคือความสำเร็จนะ ไม่ไม่รู้ว่าตอบมุมนี้คนถามเขาจะเข้าใจหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจคือคำถามเพิ่นไม่ได้เจอแบบ face to face นะครับแต่เข้าใจว่าเขาคงเขาคง เขาเขาคงอยากจะรู้ว่าเอออย่างนี้แปลว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่า achieve หรือเปล่า จริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ คือคือจะถามผมว่า achieve แปลว่าสำเร็จหรือเปล่าก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะแต่ปกติถ้าร้อยมันยากเนี่ยเราจะไม่ถึงหรอก ข้อที่ สอง ครับ การตั้ง OKR แบบ activity based จะวัดผลอย่างไร ผมก็ขอเท้าความสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยเรื่อง OKR นะครับ คือลักษณะของ Key Result เนี่ยจะมี สอง รูปแบบ activity based กับ value based นะครับ activity based เนี่ยเป็น key result ที่เราจะพูดถึงความสำเร็จระหว่างทาง เช่นการ ทำอะไรที่มันเสร็จตาม milestone นะ เราเราผมยกตัวอย่างเช่น เราอยากที่จะสร้างความพึงพอใจกับลูกค้าเนี่ย แต่ว่าไตรมาสนี้เราอยากจะทำ database ฐานฐานข้อมูลลูกค้า ให้สำเร็จ การทำฐานข้อมูลลูกค้าให้เสร็จเนี่ยนะ มันคือ activity based key result นะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวไตรมาสหน้าเราอาจจะบอกว่าเออค่าความพึงพอใจคะแนนความพึงพอใจต้องเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนั้นจะเป็น value based ละ value based ก็คือ impact สุดท้ายที่เราต้องการ คราวนี้กลับมาที่คำถามเขาบอกตั้ง activity based จะวัดยังไง ก็ต้องวัดว่าเสร็จไม่เสร็จครับ ก้าวหน้าไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างบอกว่า value based คือการ จะทำ database ลูกค้าให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เสร็จไหมล่ะครับ ถ้าเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านก็ได้คะแนนเต็มหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าท่านเสร็จ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยท่านก็ได้ศูนย์ เกือบเสร็จอ่ะถ้าเกือบเสร็จท่านต้องมาวิเคราะห์ว่าประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันมีหลักฐานอะไร database เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะทำไปถึงไหน ก็ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ เจ็ดสิบ ก็ เจ็ดสิบ แต่เพียงแต่มันต้องมีอะไรมาให้ดูใช่ไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันป่วยการนะครับที่จะมานั่งมานั่งคิดว่า เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบสองจุดห้า คือมันไม่ได้เอาตัวเลขนั้นไปทำอะไรครับ มันแค่การประมาณการว่าเราทำได้ดีไม่ดียังไงนะ มาถึงข้อที่ สาม ครับ หากชื่อของ Key Result มีการเปลี่ยนแปลง กระบวนการทำงานของ Key Result จะเปลี่ยนด้วยหรือไม่ คือชื่อเนี่ยผมต้องต้องต้องตอบแบบนี้ชื่อเปลี่ยน แต่ว่าเนื้อของมันไม่ได้เปลี่ยนกระบวนการมันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน คือมันไม่ใช่ matter กับกับชื่อครับ พูดง่ายๆว่ามันเกี่ยวข้องกับว่า Key Result มันเปลี่ยนหรือเปล่านะถ้าชื่อเปลี่ยนแต่ว่า Key Result มันมันมันไม่ได้เปลี่ยนอะคือคือเขาเรียกว่าอะไรนะ content มันไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้กระบวนการก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนตาม คราวนี้อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งฮะคือบางที Key Result ชื่อไม่เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าการทำงานบางครั้งเนี่ยเราเราทำมาแล้วสักเดือนหนึ่งแล้วเรารู้ว่าวิธีการแบบนี้ถ้าดันทุลังทำต่ออีก สอง เดือนจนจบไตรมาสก็ไม่ได้ช่วยอะไร อย่างนี้กระบวนการทำงานก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะ ถึงแม้ว่าชื่อไม่เปลี่ยน ในทางกลับกันถ้า Key Result มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเปลี่ยนได้ไหม จริง ๆ ได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้วอะ Key Result ข้อนี้มันไม่น่าจะตอบโจทย์เราแล้วเนี่ย แต่ต้องคุยกับหัวหน้าคุยกับทีมให้ดีนะ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วแน่นอนอันนี้โดยธรรมชาติกระบวนการก็จะเปลี่ยน ตอบคำถามท่านสั้นๆ ว่าชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นนะครับว่าชื่อเปลี่ยนแล้วจะทำให้กระบวนการเปลี่ยนเสมอหรือไม่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือ content มากกว่านะครับว่า content นั้นน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะอันนี้ตอบต่อไปเลยนะ ข้อ สี่ ในระหว่างการดำเนินงาน OKR ที่ยังไม่จบไตรมาสสามารถปรับเปลี่ยน Key Result ได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับ ถึงแม้ว่าบางแห่งบางที่ผมเคยเจอนะครับ จากประสบการณ์ คือเขาก็จะบอกว่าเขาไม่อยากให้เปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนกันไม่ยอมจบนะบางที่เขาบอกว่าอย่างน้อยๆอยู่กับมันสักหนึ่งไตรมาสถ้าจะเปลี่ยนหลังจากนั้นก็ก็ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าส่วนตัวผมผมคิดว่าถ้า Key Result นั้นเนี่ยมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว มันมันป่วยการที่จะต้องรอจนถึงไตรมาสถึงค่อยเปลี่ยน แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมันทุกวันใช่ไหมคือการเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะครับ แล้วเหตุผลของการเปลี่ยน Key Result เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าอุ้ยผมทำไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนอันอันนี้อย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนครับ ถ้าทำไม่ได้เราต้องพยายามใหม่ หาหนทางใหม่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันไม่ได้อยู่ว่าทำได้ไม่ได้ มันอยู่ที่ว่ามันยังเป็นสิ่งที่อยากได้หรือเปล่า ถ้ายังอยากได้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ยกเว้นว่ามันไม่อยากได้แล้วด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ข้อที่ ห้า ข้อนี้ชอบนะครับ จะตั้งชื่อ Key Result อย่างไรให้ดูน่าสนใจมากที่สุด ผมผมเรียนแบบนี้ครับ Key Result จริงๆ มันเป็นตัววัดเนี่ยนะ คือการตั้งชื่อให้มันน่าสนใจก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ความน่าสนใจของ Key Result เนี่ยมันอยู่ที่ความท้าทายของการทำได้ตามตัววัดนั้นมากกว่า มากกว่าจะเป็นชื่อนะเอ่อเช่นตัววัดมันอย่างเช่นบอกว่า คะแนนความพึงพอใจของลูกค้าต้องเกิน xx เปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ตัวที่จะน่าสนใจมากที่สุดคือ xx นี่แหละ ถ้าบอกต้องเกิน สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่น่าสนใจแล้ว เพราะว่าเราทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าบอกต้องเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะน่าสนใจกว่า ผมเลยเถิดไว้นิดนึง แต่ไอตัวที่มัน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 ควรจะเขียนให้น่าสนใจก็คือตัว objective ซึ่งโดยปกติผมก็จะแนะนำว่ามันไม่จำเป็นต้องมีตัวเลขนะ คือจะมีก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ว่าปกติเนี่ยผมจะจะแยกแยะออกออกมาให้ชัดเจนว่า objective เนี่ยจะเป็น qualitative ก็คือจะเป็นข้อความที่มันสร้างแรงบันดาลใจมากกว่า แล้วมันก็จะมีลูกของมันก็คือ key result ซึ่งเป็นตัววัดความสำเร็จของ objective ข้อนั้น หนังสือหลายเล่มก็แนะนำแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ทุกเล่มนะครับเอ่อ objective เนี่ยต้องเขียนให้มันสนุก เขียนให้มันเร้าใจนะ ถ้าผมจะแนะนำเลยเลยไปถึง objective ก็คือ คงไม่เขียนอะไรที่มันเป็น routine work ทั่ว ๆ ไปอ่ะเขียนอะไรที่มันเร้าใจเช่นนะ มันน่าจะมี adjective adjective ก็คือคำขยายนาม เช่น the best แปลว่าถ้าจะทำอะไรสักอย่างมันต้องดีที่สุด world class ทำอะไรสักอย่างมันต้องระดับโลกเนาะอย่างผมเนี่ย ผมจะไม่เขียน objective ว่าสอนหนังสือ ผมเป็น routine work แล้วมันก็ไม่ได้กระตุ้นอะไรผมเลย แต่ถ้าผมเขียนว่าผมจะเป็น world class professor ผมจะเป็นศาสตราจารย์ระดับโลก อย่างนี้เร้าใจผมกว่าเยอะเลยเนี่ยอันนี้คือการเขียน objective ส่วน key result เนี่ยเอ่อก็ก็จะเป็นตัววัดว่า world class professor เนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าผมเข้าไปสู่ระดับนั้นแล้วเนาะจะวัดจากจำนวนการตีพิมพ์กี่ paper ต่อปี จะวัดจากรางวัลระดับโลกที่ได้รับกี่รางวัลก็ว่ากันไปนะบางคนเคยถามผมบอกว่าอาจารย์แล้วมันต้องมี objective ด้วยไอ้พวก blah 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 นะเขาใช้คำว่า blah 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 คือประมาณว่ามันก็แบบดูฟุ้งๆ ดู the best world class อะไรเงี้ยทำไมต้องมีด้วยทำไมไม่ไม่มีเฉพาะ key result คือการมี objective เนี่ยมันจะเป็นเป็นร่มอะครับ ผมใช้คำว่าเป็นร่มนะ มันจะทำให้เรารู้ว่าไอ้ key result แต่ละข้อที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราตั้งตั้งขึ้นเพื่ออะไร เช่นถ้าผมอยู่ดีๆ ผมตั้งบอกว่าเอาล่ะ ผมมีแต่ key result นะ ผมจะตีพิมพ์ผลงานในระดับ top journal ให้ได้สาม paper ต่อปี จะสอนให้ได้คะแนนเฉลี่ย เก้าจุดห้า เต็ม สิบ อะไรเงี้ย ถ้าผมพูดแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยเขาก็เออ ก็รู้ว่ามันเป็นเป้าหมาย แต่มันไม่รู้ว่า แล้วแล้วไอ้ทำพวกนี้ทำไปทำไมหรอ แต่ถ้าเกิดผมมี objective ว่าเป็น world class professor คนนี้ชัดไหมว่าผมอยากจะเป็นมาอ่าเป็นเป็นอาจารย์ระดับโลกอะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอ่าผมเลยเถิดมานิดนึงนะ จริงๆเขาถามเฉพาะ key result นะ แต่ผมก็เลยมาที่ objective มาถึงข้อที่ หก นะครับ ข้อที่หกเนี้ยเป็นข้อที่มีเป็นเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ แล้วแล้วมีหลายคนสงสัยคือเทคนิคการกระจาย OKR จากบนลงล่างให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ คือท่านต้องต้องระวังนิดนึงนะ OKR เนี่ยเป็นระบบที่เขาเรียกว่ามันเป็นทั้ง top down บวก bottom up มันจะต้องมีสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า alignment alignment เอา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 แนวตั้งก่อนนะ แนวนอนเอาไว้ไว้ค่อยมีโอกาส ถ้ามีคำถามเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน แนวตั้งเนี่ยก็คือ OKR ระดับบนกับ OKR ระดับล่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน คราวนี้บางคนใช้คำว่ากระจายลงลงจากบนลงล่างเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำนะคือไม่ใช่ไปตั้ง OKR ให้เขาทั้งหมดเลย หลายคนเนี่ยอยากให้มันเกิด alignment ใช่ไหมอยากให้มันสอดคล้องใช่ไหมหัวหน้าก็ตั้ง OKR ขององค์กร ซี อี โอ ก็ตั้ง OKR ขององค์กร เสร็จแล้ว ซี อี โอ ก็กระจายกระจายคือไปตั้ง OKR ของแต่ละฝ่าย แล้วก็ไปกระจายต่ออีกก็คือไปตั้ง OKR ของแต่ละคนอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็จะเป็น OKR ที่ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันถูกบังคับทำมันกึ่งๆจะคล้ายๆเป็น เค พี ไอ เดิมๆที่เราเคยใช้กันอยู่ ซึ่งไม่ได้พูดนะครับว่า เค พี ไอ ไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าหน้าตาของ OKR มันก็จะบิดเบี้ยวไป วิธีการที่จะทำให้มันสอดคล้องคืองี้ออองค์กรเนี่ยตั้ง OKR หลักขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วองค์กรเปิดโอกาสให้สมมุติว่า C level เนาะแต่ละท่านเนี่ยตั้ง OKR ของท่านเอง อันนี้คือ bottom up แต่ต้องมาคุยกับ ซี อี โอ ก่อนว่าไอ้ OKR ของ C level แต่ละคนเนี่ยมันสอดคล้องกับ OKR ของ ซี อี โอ หรือไม่ อย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจะทำให้เกิดความสอดคล้องเชื่อมโยง โดยที่ไม่ได้มีการบังคับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือคือวิธีการที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ถามต่อเนื่องนิดนึง คือคนถามอาจจะไม่ได้ถามครับประโยคนี้ แต่ว่าผมเข้าใจจากประสบการณ์ที่ไปเจอคือ บางคนบอกอาจารย์มันก็คล้ายๆว่าหัวหน้าบังคับแหละ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผม ผมตั้งมาเขาก็ไม่ให้ผมทำ ผมตั้งอะไรผมก็ไม่ได้ทำ แล้วสุดท้ายเนี่ยแทนที่เขาจะเอาตรงๆเขาก็มีในใจของเขาอยู่แล้วจะให้ผมทำ OKR อะไร แต่กลายเป็นว่ากระบวนการมันเทอะทะไปเลย คือคือแทนที่เขาจะสั่งมาทีเดียวก็จบแล้ว ไอ้นี่คือให้ผมคิดให้ผมคิดให้ผมคิด คิดมาสิบรอบไม่ถูกใจ สุดท้ายผมก็เลยต้องถามว่าพี่จะเอาไงเขาก็เขียนมาให้ ถ้าท่านเป็นหัวหน้าแบบนั้น อันนั้นอันนั้นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะครับ คือถ้าเกิดท่านไปบังคับแบบนั้นเนี่ย OKR ก็จะไม่เติบโตในองค์กรท่าน มันแปลว่าอย่างนี้ครับ มันเหมือนท่านจะไม่ปล่อยมืออ่าผมให้คุณคิดนะ แต่ผมไม่คุณคิดอะไรไม่ตรงกับผม ผมก็ให้คุณทำใหม่ อย่างนี้ยิ่งยิ่งทำให้ มันเกิดความยากเย็นขึ้นอีกนะครับ ถ้าเกิดท่านทำในลักษณะแบบนี้ คือเอาเอาตรงๆนะครับ คือถ้าเกิดท่านอยากบังคับท่านบังคับไปเลยนะท่านจะเรียกว่า เค พี ไอ หรืออะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเป็น OKR ท่านต้องเปิดใจนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่า คือมันมันมี balance นะครับ คือพอบอกเปิดใจบอก ก็อาจารย์เขาเขียนกันเละเทะ ผมจะไม่ให้ให้ผมคอมเมนต์ได้ไง ก็คอมเมนต์ได้ครับ คือ ท่านต้องหาจุดจุดตรงนั้นให้เจอครับ ถ้าถ้าท่านบังคับมากเกินไปมันก็จะไม่ใช่ OKR แต่ถ้ามันไม่ มันไม่ได้เลยขนาดเขาเขียนอะไรมาเละเทะแล้วท่านก็ยอมไปมั่วไปหมด มันก็ไม่ใช่ OKR ที่ดีเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นศาสตร์และศิลป์อันหนึ่งนะของผู้บริหารที่มันจะต้องมีความยืดหยุ่น แต่ในขณะเดียวกันมันต้องสอดคล้องนะคงคง บอกไม่ได้มันคงเป็นเคส by เคสอะครับว่าเคสเนี้ยเออเฮ้ยเขาคิดมาก็ต้องลองลองลองยอมเขาหน่อย ผมเคยคุยกับอาจารย์คนหนึ่งนะที่เขาเป็นเป็นฝรั่งนะ ที่เขาก็เชี่ยวชาญเรื่อง OKR เนี่ย เขาเคยบอกผมบอกว่า มันเวลาเราจะปฏิเสธใครสักคนเนี่ยให้เราคิดไว้ว่า เรากำลังทำลายความฝันคนนั้นนะก็ OKR เขากำลังคิด แต่ถ้ามันคุ้มที่เราจะต้องทำลายความฝันเขาอะเพราะว่ามันมันมันออกนอกลู่นอกทางมากจนเกินไปก็ก็ทำลาย แต่ไม่ใช่ว่าทำลายมันทุกครั้งนะครับ ก็ก็ประมาณนี้ ขออีกสักข้อแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะ มีคำถามบอกว่า ถ้า OKR ที่ตั้งเมื่อจบไตรมาสไม่บรรลุเป้าหมาย ถือว่าประสบผลสำเร็จได้หรือไม่ ผมเรียนแบบนี้ผมตอบว่าได้ถ้า นะได้ถ้าแปลว่าอย่างนี้ สำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าต้องบรรลุเป้าหมายหรือไม่บรรลุเป้าหมายครับ สำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นน่ะมันแสดงว่า OKR เนี่ยมันสร้างแรงจูงใจให้กับคนทำได้หรือไม่ ถ้าเขาทำเต็มที่มีแรงจูงใจเต็มที่แล้วเขาทำได้ถึง xx เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ไม่บรรลุเป้าหมาย หรืออีเวนว่า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะ แต่เขาทำด้วยความมัน เขาทำด้วยแรงจูงใจสูงสุด มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้แหละ ที่จะทำให้เขาไปไม่ถึงเป้า เจอเจอโควิด เจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่เขาเขามันมากกับ OKR ข้อนั้น สำหรับผมนั่นคือนิยามความสำเร็จครับ ในทางกลับกัน OKR ตั้งมาง่ายๆ easy ทำสองวันจบแล้วบรรลุเป้าหมายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมก็ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแรงผลักดันอะไรเลย ตั้งให้มันถึงไปซะอย่างนั้นน่ะ ตั้งเล่นๆน่ะ ตั้งขำๆ ตั้งเอาหัวหน้าเขาอยากให้ตั้งก็ตั้งไป อย่างเงี้ยผมไม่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 ถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จผมไม่ได้วัดว่ามันถึงเป้าหรือเปล่า ความสำเร็จผมคือมันสร้างแรงจูงใจภายในให้กับคนคนทำงานหรือเปล่า ถ้าคนทำงานมีแรงจูงใจ ทำถึงยิ่งเจ๋ง ทำไม่ถึงก็ยังถือว่าสำเร็จอยู่ดีนะครับ แต่มันอาจจะต้องหาหนทางใหม่ หาวิธีการใหม่ โน่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ ผมขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยืดยาวเกินไป เพราะว่า part ที่ สอง ยังมีการอัปเดต Personal OKR นะ คราวนี้ ใน Personal OKR มันขึ้นไตรมาสใหม่ละนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็รีวิวไตรมาสที่ สอง แล้วก็ตั้งเป้าไตรมาสสามแล้ว เรามาเริ่มต้นกันนะ ไตรมาสที่ สาม ผมเขียน Objective ข้อที่ หนึ่ง ไว้ว่าเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง คืออ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ครบ เก้าสิบ เล่ม ไตรมาสนี้ผมทำได้ หกสิบแปด เล่มแล้วนะครับ เริ่มต้นไตรมาสเอ่อ week ที่หนึ่งเนี่ยหกสิบแปด ก็ขยับมานะครับ ถือว่าเยอะเลยนะ ในในสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสที่แล้วยังทำได้ ห้าสิบเจ็ด นะ เผอิญผมเป็นคนอ่านหนังสือพร้อมๆกันหลายๆเล่มนะ พอมันจบมันเลยจบเป็นซีรีส์เลยครับ จบกันแบบมโหฬาร เพราะนั้น โอ้ผมว่า เก้าสิบ ไม่น่ามีปัญหาเลยแหละนะ Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ในไตรมาสนี้เฉพาะไตรมาสนี้นะ ส่งให้เสร็จ ส่งนี่คือส่งไปใน journal ต่างประเทศให้ได้สอง paper ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้เป็นศูนย์เลย ต้องยอมรับนะกำลังวางแผนว่าจะทำเร็วๆนี้นะครับ Objective ที่ สอง ครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง เขียนหนังสือในไตรมาสนี้นะให้จบ หนึ่ง เล่ม ตอนนี้ทำไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับกำลังเรียบเรียงอยู่นะครับ ก็อีกไม่นานน่าจะเสร็จนะ หวังว่านะ คือบางที ยี่สิบ มันก็ค้างอยู่นานก็เป็นไปได้ Key Result สองจุดสอง มีคนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ถ้าท่านจำได้นะ นี่เป็นเป้าเดียวเป้า Key Result อันเดิมจากไตรมาสที่แล้วซึ่งทำได้ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ดาวน์โหลดต่อวัน แต่ผมเปลี่ยนนิยามนิดนึง เพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่แฟร์ถ้าจะนับเฉพาะช่องทางเดียว เพราะว่าตอนนี้ผมก็เปลี่ยนโหมดวิธีการประชาสัมพันธ์ไป ผมเลยขอรวมทุกช่องทาง คือเพิ่ม สอง ช่องทางเข้ามานะครับ ก็คือ YouTube กับ Blockdit นะ ก็เลยทำให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดพันเก้าร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบหก ดาวน์โหลดต่อวัน แต่ว่าก็ไม่รู้จะ sustain หรือเปล่านะ สองหมื่น ก็ถือว่ายากแหละนะครับ ในยุคที่คน work from home กัน ผมคิดว่าจำนวนการฟังพอดแคสต์เวลาในการฟังพอดแคสต์น่าจะลดลงนะ ไม่รู้ไม่ไม่รู้ท่านท่านเขียน inbox มาเล่าให้ผมฟังก็ได้นะ ว่าท่านฟังพอดแคสต์ลดลงหรือเปล่า แต่ผมมันลดลงครับ เพราะว่าผมฟังพอดแคสต์สอง สองตอนคือออกกำลังกายแล้วก็ขับรถ แต่ว่าการขับรถผมน้อยลงเยอะมากนะครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นวันปกติก่อนโควิดเนี่ยสี่ชั่วโมงครับ เพราะว่าไปสอนหนังสือก็ สอง ชั่วโมงแหละตอนเย็นขับรถกลับบ้านก็ สอง ชั่วโมงแหละนั้น สี่ ชั่วโมงเนี่ยฟังได้เยอะแยะเลย แต่ว่าพอพออยู่บ้านนี่น้อยเลยครับ ต้องเรียกว่าน้อยเอ่อ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรใช้ OKR ที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้ครบ สิบ องค์กร ก็อยู่ที่ เก้า องค์กรนะ ซึ่งในไตรมาสนี้ยังคิดว่ายังยังไม่ได้รับองค์กรอะไรเพิ่มครับ เพราะว่ากระบวนการมันก็ก็ก็ไปไปได้ด้วยดีแล้วล่ะสำหรับ batch แรก อาจจะมีการพิจารณารับในไตรมาสที่ สี่ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ batch ที่ สอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Objective ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีให้ได้ เก้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม วิ่งนี่เอ่อไม่ค่อยได้ improve เท่าไหร่เลย ต้องยอมรับว่าเกเรเอ่อตอนปลายไตรมาสที่ สอง วิ่งไปได้ ห้าร้อยจุดสี่ กิโลเมตร คือสะสมตั้งต้นปีนะเอ่อสัปดาห์นี้วิ่งไปเพิ่มอีกแค่ประมาณ สิบ โลเอง เป็น ห้าร้อยสิบจุดเจ็ด กิโลเมตร แต่ที่ improve คือน้ำหนักครับ น้ำหนัก สิ้นไตรมาสที่แล้วเนี่ย แปดสิบสองจุดสอง กิโลกรัม ตอนนี้เหลือ แปดสิบเอ็ดจุดสอง แล้วนะครับ ก็ก็ทำ ไอ เอฟ นะ เล่าให้ฟังว่าประมาณนี้ ส่วน Key Result สามจุดสอง อยู่กับครอบครัวสะสมครบ เจ็ดสิบห้า วันนะ เจ็ดสิบห้า วันนี่คือตั้งแต่ต้นปีนะครับนะผมทำได้ ห้าสิบเจ็ด วันในไตรมาสที่ สอง สะสมตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็ไตรมาสนี้ทำได้อีก สอง วันนะครับ เป็น ห้าสิบเก้า วันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเอ่อลองทำ OKR ดู ท่านลองฟังผมดูนะครับ ถ้าท่านฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ว่า ท่านไม่ต้องไปรอปีใหม่นะครับ ท่านเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าเอาอย่างนี้ ถ้าทำแล้วมันไม่ work ก็แค่เลิกอย่างที่ผมเคยพูด เพราะว่ามันไม่ทำให้เราเสียหายอะไร ไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
The O K R Weekly: Improving Your Life and Organization.